สวัสดีค่ะ กิฟจากร้าน Coach by Gift นะคะ คิดจะซื้อกระเป๋า Coach แท้ อย่าลืมคิดถึงร้าน Coach by Gift ค่ะ และตัวนี้นะคะก็เป็นกระเป๋า Coach รุ่นใหม่เลยนะคะ ทรงจะเป็นทรงที่คล้ายๆกับปปีที่แล้วนะคะ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องของ detail เล็กๆน้อยๆนะคะ เรามาดูทรงใกล้ๆกันเลยนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับทรงถังทรงเหมือนกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่แบบก่อนหน้านี้แบบคุณเป้ยปานวาดก็แบบใช้เนาะ ก็เป็นทรงที่ฮิตกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้จะเป็นสีแบบสีสีเข้ม สีหนังล้วนนะคะ ก็อันนี้นะคะจะเพิ่ม detail รถม้านะคะที่กลางกระเป๋าค่ะ อันนี้จะเป็นโลหะสีทอง อันนี้จะเป็นหนังนะคะ สีดำ แล้วก็ลายซี อันนี้จะเป็นซีแคนวาสสีน้ำตาลเข้มนะคะ เออสีน้ำตาลกลาง บวกกับสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นป๊อกแป๊กค่ะ นี่เป็นป๊อกแป๊กเห็นไหมอ่า แล้วก็นี่ได้ยินเสียงเลยทีเดียวนะคะ นี่คือด้านหน้าของเขานะคะ ตรงนี้นะคะจะมีขอบหนังสีดำนะคะ สีเดียวกันกับตรงนี้ค่ะ พันรอบนะคะ กระเป๋าเลยนะคะ พร้อมกับตัวก้นกระเป๋าด้วยนะคะ เป็นหนังสีดำค่ะ นี่จะเป็นด้านหน้านะคะ นี่จะเป็นด้านบนค่ะ หูกระเป๋าจะเป็นลายลายหนังนะคะ หนังอะไรดีอะจระเข้หรือหนังงูสักอย่างนะคะ ก็คือจะมีลวดลายนะคะ ให้ดูแบบมีอะไรขึ้นมาเนาะ นี่ก็จะมีหมุดนะคะ หมุด Coach สองข้างค่ะ นี่ประมาณนี้ หูสามารถขยับได้นะคะ เรามาด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีอ่าป้ายหนังห้อยนะคะ ปั๊ม Coach อยู่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตะขอสำหรับของสายยาวนะคะ สามารถที่จะถอดออกได้ทั้งสองข้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังจระเข้นะคะ หนังงูเป็นลายอยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะจะมีตะเข็บและมีหมุดสามจุดนะคะ รองด้วยหนังดำนะคะ ใบนี้ดูมี detail มากเลยอะคือแบบมี detail ทุกจุดนะคะ นี่ก็จะเป็นสายยาวถอดออกได้นะคะ เป็นหนังจระเข้นะคะ ก็เป็นตะขอค่ะ สามารถถอดได้ทั้งสองข้างนะคะ ส่วนสายยาวของเขานะคะ จะเป็นลายเดียวกันนะคะ กับหูสั้นนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นลายเดียวกันนะคะ สายสั้นสายยาวจะลายเดียวกัน สามารถที่จะปรับระดับความยาวได้นะคะ ตามความสูงเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นต่อด้วยโซ่นะคะ อีกนิดนึง มันทำให้การที่มันเป็นโซ่เนี่ย มันทำให้ flexible แบบว่าขยับไปมาได้นะ สายมันจะแบบไม่แข็งติดขยับไม่ได้ นั้นจะน่ารำคาญไปนะคะ เป็นสายโซ่เนี่ยจะทำให้มีความยืดหยุ่นได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่สำหรับรุ่นนี้นะคะ รหัสของเขาคือ ห้าห้าศูนย์สี่ ค่ะ ห้าห้าศูนย์สี่ นะคะ สีจะเป็นสีกากี light กากี และ black นะคะ ราคาเต็มของเขาคือ สามร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญค่ะ เนาะนี่ เรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในกระเป๋าของเขานะคะ ก็จะบุด้วยหนังกำมะหยี่สีออกน้ำตาลแดงค่ะ ม่วงน้ำตาลแดงนะคะ แล้วก็นี่ให้ดูเป็นโล่งๆค่ะ สามารถใส่ iPhone ได้นะคะ iPhone Plus ก็ใส่ได้ค่ะ แต่ว่าใส่กระเป๋าตังยาวไม่ได้นะคะ มีช่องใส่การ์ดอยู่หนึ่งช่องค่ะ แล้วก็จะมีป้ายหนังเย็บติดนะคะ บอกรุ่นกับ lot number การผลิตด้วยนะคะ ตัวรุ่นใหม่ของ Coach นะคะ จะมาพร้อมกับ care card ที่ไซส์เล็กลงมานะคะ แล้วก็พิมพ์ Coach ค่ะ แล้วก็มีทั้งหมด สี่พับเนาะ ตอนแรกเคยมีสามพับนะคะ อันนี้มาเป็นสี่พับแล้ว นี่ ก็จะเป็นไซส์มินิลงมานะคะ เพื่อที่จะอาจจะสร้างความแปลกใหม่ในยุคโควิด หรือว่าเป็นการลดต้นทุนนะคะ ในยุคโควิดที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดี เขาอาจจะมีการลดต้นทุนนะคะ ทำให้ care card รุ่นใหม่นะคะ เป็นไซส์ที่เล็กลงมาค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวกิฟจะลองสะพายให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสายที่กิฟยังไม่ได้ปรับนะคะ สะพายก็ประมาณนี้ แต่ถ้าปรับแล้วก็สามารถที่จะเอาขึ้นมาได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะดูแบบเก๋ไก๋มีสไตล์นะคะ เหมาะกับคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ต้องการใช้กระเป๋าที่ไม่ซ้ำใครนะคะ ก็สามารถมาดูรุ่นนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะถือสะพายอย่างนี้ก็ได้ ถือแบบข้อมือน่ารักน่ารักนะคะ ตอนนี้เนี่ยไปไหนไม่ได้นะคะ ก็อาจจะเอากระเป๋าเนี่ยมาเช็ดขัดถูนะคะ ทำความสะอาดกระเป๋าของเราแล้วก็บำรุงกระเป๋าของเราบ้างนะคะ อย่าปล่อยให้มันเนี่ยแห้งนะคะ อยู่ในตู้ซักเอออยู่ในตู้เสื้อผ้าเหงาๆนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคากิฟก็แปะไว้ด้านบนของคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้ายังไงเนี่ยสามารถดูตัวจริงที่ร้านได้นะคะ ร้านอยู่ตลาดหลังการบินไทยนะคะ แถวห้าแยกลาดพร้าวค่ะโทรโทรมาได้นะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง หก หก ห้า ห้า นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กิฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย